ครับ อันนี้เป็นตัวที่2นะครับ นี่ผมต่อ ช่อง1นะครับ จะว่ากำลังส่งเลยนะครับ 4.8 สะท้อนแสงไปนิดหนึ่ง 4.8 4.9 นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องวัดนิดนึง อันนี้ผมจะมา วัดภาครับ โอ้โหกิ่ง นะฮะ นี่ผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งไว้เพื่อ ฟังว่าช่องไหนคุยกันบ้าง ตอนนี้ผม standby ช่องชาลีอยู่นะ ช่อง 39 นะฮะ มาดูสภาพโดยรวม body กันนะครับ ตัวนี้ body ค่อนข้างสวยนะครับ
Station อาสาใกล้เคียงหมู่บ้านสินบดีหมู่บ้านสินบดีภายในซอยกรมที่ดินโลทองรับผู้บาดเจ็บไป200อาวุธมีดได้เป็น
กับอาสาเป็นบ้านสี่ใกล้เคียงหมู่บ้านสินบดี หมู่บ้านสินบดีถนน จะขายซอยกรมที่ดินบางบัวทอง กรมที่ดินบางบัวทองรับผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุสาเหตุ200ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นบ้านคณะสาสมัครคณะสาสมัครสี่ใกล้เคียงหมู่บ้านสินบดี
เสียงดังฟังชัดนะครับ เบานิดนึง
หมู่บ้านสิน
อันนี้ body ค่อนข้างสวยนะครับ
บดีซอยกรมที่ดินบางบัวทองซอยกรมที่ดินบางบัวทอง
นะ body ค่อนข้างสวย
รับตัวผู้ได้รับบาดเจ็บได้200อาวุธมีดอาสาได้2960คดีกรุงเทพเป็น
ขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ จะเปิดเครื่องครับ ปุ่มพวกนี้กดได้หมดนะครับ สแกน
เอาหัวหน้ายามมาคุยกับผู้กองหน่อยก่อนจะโดนนวด
ล็อก
ติดต่อเขาอ่ะเดี๋ยวหรือไม่ก็รอแป๊บนึงพี่ต่อยกำลังเข้าไปอยู่เดี๋ยวพี่ต่อยเข้าไปคุย
โทร 52 13 4 6 8 0นะฮะส่วนใหญ่โดยรวมก็ ใช้ได้นะครับ นะฮะขออนุญาตปิดเครื่อง อีกครั้ง ดูข้างหลังนะครับตอนนี้ ดูข้างหลังเครื่อง เซิร์ฟเวอร์นี่ก็ทำเองครับ อาจจะน่าเกลียดไปนิด นี่ก็ครุฑแดงเหมือนกันนะครับเป็นกตชนะฮะ ปี50นะครับปี50สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงก็ยังมีอยู่ body zinc ก็ยังสวย ขั้วแบตไม่หัก ปุ่ม เข็ม ก็ยังอยู่นะ ไม่หักไม่อะไร โนนดู สภาพโดยรวมก็โอเคนะตำหนิเหรอตำหนิเดี๋ยวผมตำหนินิดหนึ่งตัวนี้ มีตัวนี้เป็นรอยเป็นสีสีนิดเดียวครับถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยครับ นะฮะ มันจะเห็นหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะเนี่ยแต้มสีนิดนึง เห็นไหมฮะ มันก็ไม่มีอะไรครับรับได้ส่งดี ยังไม่ได้เข้าเครื่องคอมนะฮะ6ตัวนี้ยังไม่ได้เข้าเครื่องคอมว่า ไม่ได้จูนวัดไม่ได้อะไรคือมายังไงก็ไปอย่างนั้น นะฮะโอเคนะครับ ขออนุญาตจบการทดสอบตัวที่2ฮะ ขอบคุณครับ